มันอาจจะไม่ใช่แค่การจำแบบธรรมดาเดียวแล้วมันเป็นการทดลองที่ออกมาให้น้องคิดนะครับ ถ้าน้องไม่เคยคิดแบบการทดลองไม่เคยวิเคราะห์ไม่เคยอ่านผลการทดลองอะไรเนี่ยอาจจะยากสักนิดนึง สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนครับผมต้อนรับเข้าสู่ Biosensor คอร์สเรียนชีววิทยาออนไลน์ครับ วิชาสามัญ 64 ข้อที่ 9 ครับ จากการทดลองนะอันนี้มาเป็นการทดลองนะครับ เพื่อศึกษาการทำงานของเอนไซม์ที่ได้จากเซลล์ของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง โดยบ่มสารชนิดต่างๆที่อุณหภูมิ 37 องศาเป็นเวลา 30 นาทีได้ผลดังตารางนะ คือถ้าเขาให้ข้อมูลมาเป็นตารางเงี้ยน้องเพิ่งดูน้องไปดูคำถามมาก่อนเขาต้องการอะไร เขาบอกว่าข้อใดเป็นข้อสรุปที่ได้จากข้อมูลข้างต้น เหลือไปดูกันสิ A คือเอนไซม์ D คือผลิตภัณฑ์ B E อ๋อแสดงเขาต้องการรู้ว่า A B C D เนี่ยมันคืออะไร อ่ะเราไปหาคำตอบจากข้อมูลที่เขาให้ เขาให้หลอดกขคงมาปั๊บนะปริมาณสารที่ใช้อ่ะอันนี้เติมสาร A 0 ก็คือไม่เติม อันนี้ไม่เติม อันนี้เติมเติม อันนี้อะไรเอ่ยผลการทดลอง สารที่พบในหลอดอัตราการเกิดปฏิกิริยาเป็น 100% หรือเปล่าหรือ 0% โอเคนะครับดูทีละหลอดทดลองทีละชุดทดลอง หลอดทดลองที่ 1 หลอดทดลองกอไก่เนี่ย ปริมาณสารที่ใช้เนี่ย นะที่เขาเติมลงไปก็คือ เขาไม่ได้เติมสาร A ไม่ได้เติมสาร B นะแต่เขาเติมสาร C ลงไปเนี่ย10 มิลลิลิตรเติมสาร D ลงไป10 มิลลิลิตร ผลการทดลองที่ได้คือสารที่พบในหลอดเนี่ย พบสาร D dog กับ E และเกิดปฏิกิริยา 100% นะ100นี่หมายถึง 100% นะครับ นะ หมายความว่าอะไรจากการทดลองแรก แล้ว C มันหายไปไหนนะ มันได้ D กับ E ขึ้นมา มันยังมี D กับ E หลงเหลืออยู่นะ แต่เดิมเนี่ยเขาใส่ C ใส่ D แล้วทำไมมี E โผล่ขึ้นมา แสดงว่า E น่าจะเป็นอะไร อันนี้เป็นเรื่องเคมีที่เป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตใช่ไหมม.4 เทอม 1นะครับเรื่องของเอนไซม์อะไรใช่ไหมนะครับ E น่าจะเป็นอะไร เขาใส่ D เขาใส่ C ใส่ D แต่มันได้ E โผล่มาแสดงว่า E มันน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์หรือเปล่า ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนว่า E เนี่ยมันน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นนะเปล่าเพราะตอนแรกเขาไม่ได้ใส่แล้วตอนสุดท้ายมันโผล่มานะแล้วอัตราการเกิดปฏิกิริยามันเกิด 100% D กับ E หลงเหลืออยู่ในหลอด C หายไปไหนอะ C ที่ใส่ไปหายไป นะหายไปเพราะอะไรเพราะ C น่าจะเป็นอะไร คิดตามนะ C น่าจะเป็นอะไรน่าจะเป็นสารตั้งต้น เพราะอะไร เพราะสารตั้งต้นใส่ไปปั๊บเนี่ยมันเกิดปฏิกิริยา 100% นะ C มันก็เลยอาจจะเปลี่ยนเป็น E ไปซะหมด นะมันก็เลยไม่พบ C อยู่ในหลอดทดลองแล้ว เพราะนั้นคิดว่าคาดการณ์ไว้ก่อนว่า C น่าจะเป็นสารตั้งต้น เป็น substrate ส่วน D dog นี่น่าจะเป็นอะไร D dog ตอนแรกใส่ไป แล้วตอนสุดท้ายก็ยังพบ D dog อยู่ แสดงว่า D dog เนี่ยไม่ได้หายไปไหน นะ แล้วทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเกิด 100% ด้วย D dog เนี่ยเดาไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นเอนไซม์นะ เพราะว่าเอนไซม์เนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนนะ มันใช้แล้วมันไม่ได้หมดไป มันรีไซเคิลได้ถูกไหม D dog ซึ่งเป็นเอนไซม์เนี่ยไปจับกับ C นะ แล้วทำให้ C เนี่ยเปลี่ยนเป็น E เสีย ซึ่งพอเร่งปฏิกิริยาเสร็จแล้ว D dog ก็ยังคงอยู่ เอนไซม์ก็ปล่อยนะ ก็ยังรีไซเคิลกลับมาใช้ได้ เพราะนั้นก็ยังพบเอนไซม์อยู่ในหลอดทดลองแหละ ไม่ได้หายไปไหน เอนไซม์ไม่ได้เปลี่ยนสภาพไปไหน เพราะนั้นเดาว่า D dog เนี่ยน่าจะเป็นอะไร D dog น่าจะเป็นเอนไซม์ นะจากหลอดทดลองเดียวเราตีความไว้แบบนี้ก่อนคร่าวๆ เพราะยังไม่ชัวร์นะเราต้องไปดูหลอดทดลองอื่นด้วยนะครับ แต่จากข้อมูลที่ได้ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราคิดว่าตรงนี้มันน่าจะถูก เรามาดู choice ก่อน เหลือบมาดู ถ้าให้ทำข้อสอบเร็วเหลือบมาดู choice ก่อน เขาบอกจากที่เราได้นี่คือ E น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ แต่ข้อนี้เขาบอกว่า E เป็นตัวยับยั้งเอนไซม์ ไม่ใช่อะถ้าเป็นตัวยับยั้งเอนไซม์เนี่ยปฏิกิริยามันก็ไม่น่าจะเกิดใช่ไหมแต่เนี่ยปฏิกิริยามันเกิด 100% เลย เพราะฉะนั้นไอ้นี้น่าจะไม่ใช่ตัดทิ้งก่อน เราบอกว่า C คือสารตั้งต้น แต่ในที่นี้บอกว่า C คือตัวยับยั้งเอนไซม์ มันไม่น่าใช่ละนะมันไม่ตรงกับข้อมูลที่เราคิดมาเมื่อกี้ D-doc เป็นเอนไซม์แต่ในที่นี้บอกว่า D-doc เป็นผลิตภัณฑ์ ไม่น่าใช่ละ นะครับ ตัดได้3 choice เลยนี่นะครับ ไปดูอันอื่นประกอบยังไม่ชัวร์ตัดแบบคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ สำหรับทำข้อสอบเร็วมันก็จะเหลือ2 choice เนาะนะดูหลอดขอไข่ หลอดขอไข่เขาใส่สาร B C ลงไป แล้วก็พบ B พบ C เฮ้ยอัตราการเกิดปฏิกิริยาไม่เกิดแฮะ จากข้อมูลเดิมเรารู้ว่า C คืออะไร C คือสารตั้งต้นจากข้อมูลเดิมที่เรารู้มาตอนแรกเนาะ C น่าจะเป็นสารตั้งต้น แล้วตอนสุดท้ายเนี่ย เขาก็พบสารตั้งต้นตัวนี้อยู่ แล้วก็พบ B boy อยู่ด้วยที่ใส่ลงไป และอัตราการเกิดปฏิกิริยามันไม่เกิดซะด้วย B น่าจะเป็นอะไร B เนี่ย ใส่ลงไปด้วยแล้วก็พบตอนสุดท้ายแล้วปฏิกิริยาก็ไม่เกิด เราสรุปได้ว่า B น่าจะเป็นอะไร เรายังสรุปไม่ได้ 100% เพราะอะไร เพราะว่า B อาจจะเป็นสารตั้งต้นก็ได้นะ เป็นสารตั้งต้นได้ไหมได้เพราะอะไรเพราะว่า C มันเป็นสารตั้งต้นอยู่แล้วใช่ไหม B อาจจะเป็นสารตั้งต้นอีกตัวก็ได้แต่สารตั้งต้น2ตัวนี้ไม่ทำปฏิกิริยากันไง อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็เลยเป็น0ก็เป็นไปได้เป็นสารตั้งต้นแล้วมันไม่ทำปฏิกิริยากัน ก็เป็นไปได้ถูกไหมครับหรือ B อาจจะเป็นเอนไซม์ได้ไหม พี่ถามว่า B เป็นเอนไซม์ได้ไหม ได้ เพราะว่า B เราใส่ลงไปเนี่ยตอนสุดท้ายก็ยังเจอ B อยู่ B อาจจะเป็นเอนไซม์ก็ได้ แต่ B เนี่ยอาจจะเป็นเอนไซม์ที่ไม่ได้เร่ง ปฏิกิริยาของสารตั้งต้น C ก็ได้ ถูกไหมครับมันอาจจะเป็นเอนไซม์แต่ว่าไม่ได้เร่งปฏิกิริยาของสารตั้งต้น C ก็ได้อาจจะไปเร่งสารตั้งต้นตัวอื่นแต่ใส่ลงไปแล้วมันไม่เกิดปฏิกิริยา อาจจะเป็นเอนไซม์ก็ได้นะเป็นตัวยับยั้งเอนไซม์ได้ไหม enzyme inhibitor เนี่ยตัวยับยั้งเป็นไปได้ไหม ก็เป็นไปได้นะก็เป็นไปได้ เพราะอะไรเพราะว่ามันใส่ไปแล้วเนี่ยปฏิกิริยามันก็ไม่เกิดนะมันเป็นไปได้หลายอย่างยังไม่ชัวร์ ยังสรุปไม่ได้ นะจากข้อมูลตัวนี้ยังสรุปไม่ได้ว่า B เป็นอะไรไปดูข้อมูลถัดไป หลอดคอควาย เขาใส่ B ใส่ C ใส่ D dog แล้วปรากฏว่าสารที่พบในหลอดเนี่ยคือ B C D อัตราการเกิดปฏิกิริยาไม่เกิด จากข้อมูลเดิมที่เรารู้มาเรารู้ว่า C คือสารตั้งต้นใช่ไหม D dog คืออะไร D dog คือเอนไซม์นะ ที่เร่งปฏิกิริยา C ที่เร่งสารตั้งต้น C ด้วยเพราะปฏิกิริยาเกิด 100% เลยเนี่ยจากข้อแรกใช่ป่ะ แต่นี้มี B เพิ่มขึ้นมา อันนี้ตอบได้แล้ว B น่าจะเป็นอะไรตอบได้ไหม น้องดูเทียบสิ น้องดูเทียบตอนแรกเนี่ยอันนี้ เขาใส่แค่ B กับ C เอ้ยเขาใส่แค่ C กับ D ใช่ไหมเขาใส่แค่ C กับ D แล้วอัตราการเกิดปฏิกิริยามันเกิด 100% แล้วเราบอกว่า D เนี่ยน่าจะเป็นเอนไซม์ที่เร่ง C เร่งสารตั้งต้น C ใช่ไหม พอมาหลอดคอควายเนี่ย เขาเพิ่ม B อีกตัวหนึ่งเห็นไหม เขาเติม B เพิ่มเข้าไป ไอ้ B ที่เพิ่มเข้ามาเนี้ย จากเดิมเนี่ยเขามีแค่ C กับ D อัตราการเกิดปฏิกิริยาเกิด 100% แต่พอเพิ่ม B เข้าไป อัตราการเกิดปฏิกิริยาเป็น0นะ แสดงว่า B น่าจะเป็นอะไร B น่าจะเป็นตัวยับยั้งเอนไซม์เพราะจากข้อมูลเดิมเรารู้แล้วว่า C คือสารตั้งต้น D คือเอนไซม์เพราะฉะนั้น B ที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวยับยั้งเอนไซม์เพราะว่าทำให้ปฏิกิริยามันไม่เกิด และตัวยับยั้งเอนไซม์ก็ยังคงล่องลอยอยู่ได้ไม่ได้หายไปไหน นะยังตรวจพบอยู่ได้เพราะฉะนั้นเดาไว้ก่อนว่า B เนี่ยมันน่าจะเป็นตัวยับยั้งเอนไซม์นั่นแหละค่อนข้างชัดค่อนข้างชัด นี่ B น่าจะเป็นตัวยับยั้งเอนไซม์นะขอติ๊กไว้ตรงนี้นะครับ อ่ะ เฮ้ยเราเหลือบไปดู choice เขาบอกว่า B คือสารตั้งต้น นะ ถ้าน้องทำข้อสอบเร็วกาทิ้งได้เลยตอบข้อกอไก่เอ้ยตอบข้อ1ได้เลย แต่ยังไม่ชัวร์มาดูหลอดคอควายก่อนนะถ้าจะเอาให้ชัวร์นะ หลอดงองูหลอดงองูบอกว่านะครับ เติมสาร A เติมสาร C ลงไป ปฏิกิริยาเกิด 100% นะ C นะเรารู้แล้วว่ามันน่าจะเป็นสารตั้งต้นใช่ป่ะจากข้อมูลในหลอดกอไก่ C เป็นสารตั้งต้น นะ แล้วก็ใส่ A ลงไปปรากฏว่าเกิด F ขึ้นเว้ย F น่าจะเป็นอะไร ไม่ได้ใส่ F ไปซะหน่อยแล้ว F มันโผล่ขึ้นมา F น่าจะเป็นอะไรตอบพี่หน่อย F น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใช่ป่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้น แต่ว่าในช้อยมันไม่มี F นะก็ไม่ได้ไปสนใจมันแสดงว่า A น่าจะเป็นอะไร ใส่ C ลงไปเป็นสารตั้งต้นแต่สารตั้งต้นตรวจไม่พบตอนสุดท้ายเลยแสดงว่าสารตั้งต้นเนี่ยมันถูกเปลี่ยนไปเป็นผลิตภัณฑ์หมดแล้วก็คือเปลี่ยนไปเป็น F หมดแล้ว ส่วน A เนี่ยมันยังคงตรวจพบได้อยู่ใส่ลงไปตอนแรกตอนสุดท้ายก็ยังตรวจพบ A ได้อยู่แสดงว่า A น่าจะเป็นเอนไซม์ เพราะปฏิกิริยาเกิด 100% ซะด้วย ใช่ป่ะน่าจะเป็น เอนไซม์ที่มาเร่งอะไร เร่งให้ C เนี่ยเปลี่ยนไปเป็น F แต่ D ก็เป็นเอนไซม์นะแต่ D เป็นเอนไซม์ที่เปลี่ยน C ให้กลายเป็น E เพราะฉะนั้น A เนี่ยน่าจะเป็นเอนไซม์เหมือนกันเฮ้ยใช่เลย choice ข้อ 1 บอกว่า A คือเอนไซม์ครับ เพราะนั้นตอบข้อที่ 1 ครับ จากหลอดทดลองงองูก็เลยได้ผลว่า A เนี่ยน่าจะเป็นเอนไซม์เหมือนกันนะครับ เป็นเอนไซม์เหมือนกัน เพราะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 1 นะครับ เราจะสังเกตว่าเขาจะมาในรูปของการทดลองนะครับคือจะไม่ได้ถามตรงตอบตรงแล้วอันนี้เป็นเรื่องเคมีที่เป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตนะในหมวดหมู่เรื่องของพวกเอนไซม์อะไรเงี้ยนะครับ น้องไม่ใช่แค่ว่ารู้ว่า เอนไซม์ตัวนี้เป็นยังไงเป็น ตัวยับยั้งเอนไซม์แบบแข่งขันไม่แข่งขันอะไรก็แล้วแต่ มันอาจจะไม่ใช่แค่การจำแบบธรรมดาเดียวแล้วมันเป็นการทดลองที่ออกมาให้น้องคิดนะครับ ถ้าน้องไม่เคยคิดแบบการทดลองไม่เคยวิเคราะห์ไม่เคยอ่านผลการทดลองอะไรเนี่ยอาจจะยากสักนิดนึงนะเพราะนั้น ตอนนี้ยังมีเวลานะเพราะนั้นน้องได้เห็นแนวได้เห็นอะไรแล้วเพราะนั้นก็ฝึกฝนเรียนรู้แล้วก็ฝึกวิเคราะห์ไปในตัวนะครับฝึกมองโจทย์แล้วก็ ประยุกต์ใช้แล้วก็ปรับใช้ให้เป็นในโจทย์แต่ละข้อในข้อถัดๆไปนะครับ ฝากติดตามนะครับเพจของเรานะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ Biosensor คอร์สเรียนชีววิทยาออนไลน์นะครับแล้วก็ตามไปดูในเว็บไซต์ของเราด้วยนะครับในเว็บไซต์ของเราเนี่ยจะมีคอร์สเรียนออนไลน์ต่างๆมากมายนะครับให้น้องๆได้เลือกสรรได้เรียนกันนะครับไปชมกันได้ที่ www.biosensortutor.com นะครับ รวมทั้งใน YouTube Channel ของเราครับอย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดวิดีโอชีววิทยา EP ใหม่ๆที่จะมาในอนาคตนะครับ Biosensor tutor นั่นเองนะครับโอเคครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ